ถามที่หลายค็ณบอกหูวิปรหาหตอนนี้เจอคนเปน็นอัมพฤ่งอัมาพาตยอะมากเลยอยากจะรู้แล้วก็ป้องกันตัวเองคําตอบทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้แล้วหลังจากฟังคลิปนี้จบนําความรู้นี้ไปใช้แล้วก็ป้องกันดูแลตัวเองอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง u t u b e healthy fish เพจ healthy fish ใพวิปาซึ่งเป็นเพจสุขภาพแล้วเรามาฟังกันเลยโอ้โหไม่อยากเปน็นอัมพฤกษอัมพาตต้องทําอย่างไรบ้างแน่นอนเส้นเลือดในสมองตีเป็นความผิดปกติของหลอดเลือดสมองอย่างหนึ่ง พี่ปลาบอกเลยว่าเป็นสาเหตุที่ทําให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองสิ่งที่ทําให้เกิดเส้นเลือดหรือหลอดเลือดตีบคือการที่มีริ่มเลือดเข้าไปอุดตันในเส้นเลือดระหว่างที่เลือดกําลังไหลไปตามกระแสเลือดเข้าสู่สมองหรืออาจจะมีริ่มเลือดก่อตัวขึ้นในหลอดเลือดสมองและขยายใหญ่ขึ้นจนอุดตันเส้นเลือดในสมองหรือทําให้เส้นเลือดในสมองตีบจนเลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวกนอกจากนี้ยังอาจเกิดจากการสะสมของไขมันในเส้นเลือดทําให้หลอดเลือดหรือเส้นเลือดตีบแคบลง มีความยืดอยู่และมีประสิทธิภาพในการลำเลียงเลือดลดลงเหมือนท่อน้ำที่ตันจัดเศษอาหารโอ้โแล้วปัจจัยเสี่ยงมันมีอะไรบ้างมีคามําตอบมาเรามาฟังกันเลยเพื่อที่จะนําความรู้นี้ไปใช้ปัจจัยเสี่ยงของเส้นเลือดในสมองตีบอายุที่มากขึ้นทําให้หลอดเลือดสมองเสื่อมสภาพลงไปด้วยผิวชั้นในของผนังหลอดเลือดด้านในอาจจะน่าหรือแข็งขึ้นจากการที่มีไขมันหรือหินปูนมาเกาะทําให้รูนเส้นเลือดแคบลงเลือดก็ไหลเวียนได้น้อยลง เพศชายอมีผลมีความเสี่ยงต่อโรคเส้นเลือดสมองตีบรวมไปถึงโรคในตระกูลหลอดเลือดสมองมากกว่าผู้หญิงข้อที่สามอยู่ในภาวะการแข็งตัวของเลือดเร็วกว่าปกติทําให้มีความเสี่ยงของการที่เเม็ดเลือดจับตัวกันหรือเกิดลิ่มเลือดได้ง่ายกว่าคนทั่วไปข้อสี่ความดันโลหิตสูงพี่ป้าบอกเลยว่ามันเป็นปัจจัยสิ่งที่สำคัญของผู้ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบข้อที่ห้าเบาหวาน เป็นสาเหตุที่ทาให้หลอดเลือดแข็งทั่วร่างกายหากเกิดอาการหลอดเลือดแข็งที่สมองก็จะมีภาวะสิ่งที่จะเกิดโรคเส้นเลือดสมองอุดตันและโรคหลอดเลือดสมองอื่นๆมากกว่าคนอื่นทั่วไป2-3เท่าข้อที่6ไขมันในเลือดสูงเป็นปัจจัยที่สําคัญของโรคเส้นเลือดในสมองตีบเพราะอยู่ในภาวะไขมันสะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดมากเกินไปจนทําให้เข้าไปกีดขวางการลําเลียงเลือดเข้าสู่สมองข้อที่7 โรคหัวใจโรคลิ้นหัวใจผิดปกติหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดและอาจก็ไปอุดต,ตันที่เส้นเลือดในสมองจนทำให้สมองขาดเลือดข้อที่8การสูบบุหรี่โอ้โหการสูบบุหรี่นี่ถือว่าอันตรายมากเพราะว่าบุหรี่จะมีสารนิโคตินอยู่พิปรายย้ำเลยสูบบุหรี่นิโคตินและคาร์บอนมอนอกไซด์ทำให้ปริมาณออกซิเจนลดลงเป็นตัวทำลายผนังหลอดเลือดทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งตัว เพียงแค่เราสุบริทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดสมองมากถึง3.5เ 9. ยาคุมกำเนิดยาคุมกำเนิดมีผลเรามาฟังกันเลยยาคุมกำเนิดผู้หญิงที่ใช้ยาคุมกำเนิดพี่ปลาบอกเลยว่ายาคุมกำเนิดที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงเป็นเวลาติดต่อกันอาจมีความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากกว่าผู้หญิงที่ไม่ได้ใช้ยาคุมกำเนิดข้อที่ 10. โรคซิฟิลิส เป็นสาเหตุของอาการหลอดเลือดอัเสบและหลอดเลือดแข็งตัวคราวนี้เรามาดูเลยหูวสัญญ,ญาณอันตรายสัญญ,ญาณอันตรายที่เราบอกว่าถ้าใครเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบอาจจะเกิดอาการอามาัอามพฤกษ์อัมพาตได้สัญญาณอันตรายนั้นมีอะไรเรามาฟังกันเลยแน่นอน สัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดสมองตีบก็คือข้อที่หนพูดไม่ชัดปากเปี้ยวขยับปากได้ไม่ปกติน้ำลายไหลกรืลํลำบาก 2. มีอาการชาหู้หลายคนที่ผลว่านั้นทำไมมีอาการชาต่างๆต้องระมัดระวังมีอาการชาหรืออ่อนแรงที่ใบหน้าและหรือบริเวณแขนขาค,ครึ่งซี่ของร่างกายข้อที่3าตาพร่าหมวัวมองเห็นภาพซ้อนหรือเห็นเพียงครึ่งซี หรืออาจจะตามบอดข้างเดียวฉับพลันข้อที่สี่บางคนที่ปวดศีรษะเวียนศีรษะมากจนบางคนเขาบอกปวดมากเลยจนทนไม่ไหวอันนี้ต้องระวังข้อที่ห้าเดินเซทรงตัวลําบากอาการเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวแล้วหายไปอาจจะเกิดขึ้นหลายๆครั้งเป็น,ปนหๆหายๆเรือ,อจ,จะมีอาการตอนที่หลอดเลือดอุดตันจนมีเลือดไปหลอดเลิอดสมองไม่เพียงพอกระ,ะทันหันจนทำให้สมองขาดเลือดถ่วนดังนั้นหากมีสัญญาณตามอาการดังกล่าว ม้เพียงครั้งเดียวก็ควรพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดทันทีเพราะหากไม่ถึงชีวิตก็อาจจะมีความเสี่ยงเป็นอมัอมาพาตได้โหตรงนี้เราต้องระวังมากๆเลยไม่หลายคนถามปรัมมาว่าเอา้าแล้วถ้าเป็นหลอดเลือดสมองตีบจะรักษาอย่างไรวันนี้มีคําตอบเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยแต่ดีที่สุดเราป้องกันตัวเองอย่าให้มีอาการเรียกว่าอัมพกอมาตเลยเพราะเราต้องใช้เวลาและใช้เงินทองและที่สําคัญสุขภาพจิต เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังการแล้วถ้าเกิดอาการขึ้นจะรักษาอย่างไรคําตอบอยู่ในคลิปนี้ตามพี่ปรามาเลยแน่นอนเลยการรักษาโรคเส้นเลือดในสมองตีแพทย์อาจทําการสั่งยาสลายลิมเลือดให้ทานเพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นวิธีนี้จะได้ผลดีกับผู้ป่วยที่มีอาการแล้วรีบมาพบแพทย์ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงไม่เกิน4.5ชั่วโมงแต่หากถึงขั้นเส้นเลือดในสมองปริหรือแตกจนเลือดออกแพทย์อาจพิจารณาการผ่าตัด เพื่อป้องกันความเสียหายต่อสมองที่อาจเกิดขึ้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของความดันโลหิตคราวนี้วิธีการป้องกันโรคหลอดเลือดสมองติดทำอย่างไรฟังพี่ปลาเลยหนึ่งตรวจสุขภาพประจําปีแน่นอนการตรวจสุขภาพประจําปีเป็นสิ่งที่สําคัญพี่ปลาบ,บอกเลยว่าใช้ค้นหาปัจจัยเสี่ยงก่อนเกิดอาการ 2. ครวบคุมระดับความดันโลหิตปริมาณไขมันและน้าตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติตลอดเวลา 3. ควบคุมอาหารโดยลดอาหารเค็ม หวานมันเพราะอาหารเหล่านี้เรียกว่าเกิดอันตรายและที่สําคัญมากๆถ้าเราทานอาหารเค็มหวานมันมากเกินไปเราอาจจะเกิดภาวะที่เป็นโรคเบาหวานซึ่งโรคเบาหวานก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคอื่นๆได้เป็นอย่างมากข้อ 4. ออกกําลังกายอย่างสม่ําเสมออย่างน้อย3-4วันต่อสัปดาห์และอย่างน้อย30นาทีต่อครั้ง 5. งดการสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ห ที่สาคัญเลยว่าถ้าเรามีอาการต่างๆดังกล่าวมาขัางต้นแล้วเราต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะการที่เราไม่ไปพบแพทย์แล้วรอให้มีอาการมากขึ้นมันจะเกิดอันตรายถึงชีวิตของเราได้อันนี้มีตัวอย่างมาแล้วว่าหลายคนถ้าตื่นขึ้นมาปากเบี้ยวหรือพูดไม่ชัดหรือทรงโตไม่ได้เสต้องรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเพราะว่าถ้าเราไป,ไปในช่วงเวลาที่ยังรักษาได้แพทย์จะรีบรักษาให้แล้วเราจะไม่เกิดอาการที่เรียกว่ารุนแรงมากขึ้น แต่ถ้าเราไปช้าการรักษาเนี่ยจะได้ผลดีหรือไม่ดีอยู่ที่ว่าเราไปพบแพทย์เร็วหรือชา้าอันนี้เป็นจุดที่สําคัญที่พี่ปราอยากเน้นเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติรีบไปพบแพทย์โดยทันทีไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ถึงตอนนี้ใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยใดๆเขียนข้อคำถามไม่ได้ด้วยพี่ปราจะตอบให้มาดูแลสุขภาพกันแล้วอย่าลืมกดทุกใจกดติดตามช่อง y YouTube h ด i f i ฟิชเพจเฮด f i ้ h ิชพี่ปาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันตรียมตัวเข้าสู่ผู้ส่งยุคคุณภาพผูพ้ส่งวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะ